สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้าๆค่ะ ฝนบ่ตกสองมื้อแล้วพี่น้องหญ้ายาวยาว ได้ตัดหญ้าอีกแล้ว คราวเดียว สิได้ไปจามลูกชิ้นซอยลูกได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เขาสิไปขายของอันงานกีฬาสีบ้านอันส่งเปื่อย โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปหาลูกก่อน อั่งเปาเฝ้าเฮือนให้แม่เด้อ เดี๋ยวแม่มาหา แม่ไปเฮ็ดอิหยังซอยเขาก่อน ไปพี่น้อง ฮอดเฮือนละแม่แล้วพี่น้องค่ะ มาเบิ่งก่อน หยัง พากันเฮ็ดอิหยังแล้วบ่ โอ้ พากันเฮ็ดหยัง เฮ็ดงมๆอยู่นะ ฮะ
ยำลูกชิ้นค่ะ เพิ่งมาแต่กรีดยางแล้วก็ไปตลาดค่ะ
ย่างของไปขายไสคะ
อยู่โรงเรียนค่ะ เขามีกีฬาสีเด็กน้อย
มา ไปขายจักเทื่อแล้วคะนี่
เทื่อที่สองค่ะ
อันนี้เฮ็ดหยังคะนี่
หั่นปลาหมึก
คนเว้าสีบ่มีแฮงเลยพี่น้อง มาแต่ไส
<laughs> ไปกรีดยางมาจ้า แล้วก็ไปตลาด
ตื่นแต่ตีใดไปกรีดยาง
เป้ ตี 5 บ่เป้ ตี 5 เป้นั่น เขาจะไปซ่าในตึกหนึ่ง
พี่น้องมาเบิ่งเห็ดอันปวกพ่อเอามาแต่สวนยางบ่ อิหยังคือคากระตาไว้จังซี่คะ แม่นบ่ ของอีโพบ่
แม่น
ป้า พุ่นน่ะ ดอกงามๆพี่น้อง ได้กินอยู่เรื่อยพี่น้องในสวนยางหั่น มีแต่ดอกงามๆ หอมๆ เสร็จแล้วพี่น้องมึงดูพุ่น ข่อยพันมักเอามาป่นนึ่งพี่น้อง ตำแจ่วแซ่บ เอา ยูโรอยู่กับไผ บ่ เอา ย้ายไปใส่สัน
ย้ายในห้องน้ำ
บ่ โอเค พี่น้อง ข่อยสิได้หั่นซอยเขาได้ไหมเนี่ย
น้ำจิ้ม
พวกสู้ผมไปส่ง เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บขา